เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ 6 มกราคม 2567 อาตมาภาพพระครูสุตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนม เจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่ง ดูแลพระภิกษุสามเณรคณะพุทธเขตสามัคคี ในวันที่ 8 มกราคมจะถึงนี้ จะนำศรัทธาญาติโยมส่วนหนึ่งชาวธาตุพนม ญาติโยมจากอำเภอเสนาคนิคมอำนาจเจริญ ไปถวายพระพุทธรูป ไปถวายเสื่อ ไปถวายน้ำ ไปมอบน้ำ สองแห่ง แห่งที่หนึ่ง วัดโนนหินเสือ หลวงพ่อฉลวยเป็นเจ้าอาวาส แล้วก็แห่งที่สอง แดนมหัศจรรย์ ป่าเปือย ทั้งสองแห่งนี้อยู่อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ถือโอกาสให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ร่วม เป็นเจ้าภาพ ถวายเสื่อมา 20 ผืน และเป็นเจ้าภาพถวายน้ำดื่ม เป็นเจ้าภาพร่วมสมทบ ถวายพระพุทธรูปในวันที่ 8 นี้ ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายติดตามศาสนกิจและก็สายบุญสายกุศลพระครูได้ ตั้งแต่วันที่ 6 7 8 ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาคณะสงฆ์หมู่ใหญ่เรียบร้อย สวยงามญาติโยมอุปถัมภ์ค้ำชูชาวธาตุพนม อุปถัมภ์ค้ำชูตลอดเวลา ก่อนฉันข้าวในวันนี้ สาธุพร้อมกัน
สาธุ
เอากระทืบยะถา
วาริวหาปุราปาริปุเรติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชัน ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิ เสสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
อิมินา
ปุญญกเมนะอุปัชฌายะกุณุตตราจาริโยปปาราจมาตาปิตาจายาตกาปิยามะมังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจตุโลกปาราชเทวตายโมเมตามาโนสัจจมาชตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญาณิปกตานิเมสุขังจติวิทังเพตุขิปตาเลทะโหมัตตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจักขิมหังสุรเพเจวตันุปาทานาเชทานังเยสัตตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันตุสัพพะทาเยวายสัจจโตภเวภเวอุชุติตังสติปัญญาสันเลโขวิริยังหินามานังนะพันตุโลกาสังฆตุจาวิริเยสุเมพุทธาธิภาวะโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมันเตสุตมานุภาเวนะมาโรกัสสมะพันตุมาคัสสะปุญญานุภาเวนะมาโรกัสสมะพันตุมา
ข้าวเอ่ยข้าวสุก
จะต้องกินทุกบ้านทุกท่าถิ่นกว่าจะมาเป็นข้าวให้เรากินชาวนาสิ้นกำลังเกือบทั้งปีต้องทนแดดทนฝนทนลมหนาวถึงได้ข้าวจากนามาถึงนี้คนกินข้าวควรคิดดูให้ดีชาวนามีบุญคุณต่อเราไม่เบาเลยข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่าฉันทิ้งว่างเป็นของมีค่าคนจนคนยากมีมากนักหนาสงสารชาวนาหน้าตาดำๆสงสารบรรดาเด็กตาดำๆขอบคุณแม่ครัวช่วยพากันทำข้าพเจ้าจะฉันภัตตาหารมื้อนี้ ไม่เพื่อเล่นไม่เพื่อมัวเมาไม่เพื่อประดั ไม่เพื่อตกแต่ง แต่ฉันเพื่อยังอัตภาพนี้ให้เป็นไป และปฏิบัติธรรม
เอาแถวนี้นะลูกหลาน อยู่แถวนี้ เตรียมก่อน สวดตามเลย ครับ ครับ